สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผม Toze Channel นะครับกับไทยแลนด์แม็กเที่ยวสุดขีดตอนนี้ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เรือหลวงแม่กลองนะครับหรือว่าเรือรบหลวงแม่กลองนั่นเอง นะครับผม เรือรบหลวงแม่กลองครับแต่อยู่ อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการหรือที่ ทุกคนเขาเรียกเขาจะกันง่ายๆจะเรียกว่าป้อมประจุนนั่นเองนะครับนี่ครับเรือรบหลวงแม่กลอง ตรงนั้นด้านนี้ครับเป็นอนุสาวรีย์ของท่าน รัชกาลที่ห้า นะครับ <coughs> เรือรบหลวงแม่กลอง นะครับ <coughs> ป้อมประจุนนั่นเอง นะครับ ถ้าจะเรียกว่าเหมือนกับขอบสุดของ บริเวณแผ่นดินใหญ่อะ เพราะว่าข้างหน้าอีกนิดเดียวก็เป็นปากอ่าวก็คือสุด ของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วออกมาก็เป็นอ่าวไทยแล้ว นะครับ แถมตรงนี้มีป้ายด้วย นะครับผม ป้ายสีทองทอง นะครับก็ ใช่ เป็นไปได้เป็นไปได้ เหมือนเมื่อกี้เหมือนมีคนได้ยินเขาพูดว่านี่คือทุ่นระเบิด ผมว่าใช่ ใช่ อันนี้ครับรอรอแม่กลองครับเรือรบหลวงแม่กลองนั่นเองนะครับก็มีคนจะขึ้นครับแล้วก็มีคนจะลงด้วยเช่นเดียวกัน นะครับผมรออีกสักนิดนึงครับ คนกำลังขึ้นกำลังลง นะ ใช่ครับ นี่ด้านข้างนี้นะ โอ้โห สวยๆเลย นะครับผม ใช่ เรือรบหลวงแม่กลอง นะครับผม เดี๋ยวเราขึ้น
ใช่ของที่ระลึกอยู่ข้างในนี้
ไปข้างบนครับไปดูด้วยกัน นี่ด้านนี้ก็มีนะครับ ด้านบนนี้ก็มี นี่สวยๆ
เมื่อวันไม่ได้เดินเพิ่งจะได้เดินเมื่อวันเดินทั้งวันเยอะไป
ใช่
มาข้างล่างมีของที่ระลึก อ่ะถ่ายรูปดิ ถ่ายรูปให้ยายดู
เวลาเยี่ยมชมแปดโมงถึงสองทุ่ม
ถ่ายรูปให้ยายดูหน่อย
ระวังบุตรหลานตกจากที่สูงกรุณาเดินตามลูกศร
มองกล้องมองกล้องกับพ่อให้ยายดู
ใช่แสดงว่าอันนี้เป็นไปได้
ได้ถ่ายรูปทำท่าอือหือพ่อ
นี่ด้านนี้ ด้านนี้ยาวๆ ใช่ครับ
ยิ้มหวานด้วย ยายถามว่าหนูไปไหนมา
ไปเดินตรงนี้มา
โอเค
เราไปดูอ่ะเอาหาดู
ได้ อันนี้น่าสนใจ โอ้โห มืด มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ไม่รู้คืออะไรอันนี้เป็น
ก็
นี่ไงกระสือ จะเอาไปใส่ปืนแล้วจะยิง
ใช่จะมีแบบ แดงกับเขียว ใช่นี่แดง นี่ก็เขียว ใช่ใช่ใช่ อันนี้เป็นทางลงอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนตรงนั้นครับหลังคาสีออกแดงๆจะเป็น อ่าร้านอาหาร นะครับผม โอ้โหซึ่งต่อกันทางนี้จริงๆมันต่อกันจริงอะแต่ว่ามันทางออกไม่ได้ คือพูดง่ายๆว่า เหมือนจะเชื่อมกันนะแต่ไม่เชื่อมกันนะครับ ถ้าจะมาดูวิวทางด้านนี้คุณต้องเดินมาอีก ครั้งหนึ่ง อีกจุดหนึ่งอะเอาง่ายๆอันนี้ทางร้านอาหารก็ไปอีกจุดหนึ่ง อ่า ใช่ เราอาจจะไม่ได้เดินเรียงตามลูกศรเท่าไหร่นะ ก็อาจจะหลบคนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่บอกได้เลยว่า มีโอกาสแวะมาต้องมาครับที่นี่ <coughs> เนี่ยครับโอ้โห สวยครับสวย นี่ครับด้านบน อื้อหือ สวยมากๆ ใช่ใช่ ใช่ ตกโลกไม่กรอบ อันนี้ด้านใน อือหือ อื้อหือ ใช่เหมือนเหมือนโรงครัวเหมือนห้องครัวใช่ โอ้โห ใช่ฝั่งนี้ไหม ฝั่งนี้ดีกว่าผมว่า ร่มกว่า
อันนี้เอาไว้เอาไว้ทำอะไร
ใช่ครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือหม้อหุงข้าวอันหนึ่ง
ห้องอาหารของนี่ไง เรือไง
ใช่ใช่มีแบบประมาณว่าเหมือนพ่อพาลูกมาแม่พาลูกมา นี่หม้อหุงข้าวหม้อหุงข้าวอะไรอย่างนี้
มีกระต่าย
ใช่ใช่นี่ห้ามเข้านะครับโอ้ อ่าได้ ใช่ขึ้นไปด้านบนด้วยกัน ทางจะแคบๆนิดนึงนะ ตอนลงก็ใช้ความระมัดระวังหน่อย นะครับผมโอ้โห ใช่ สวยๆเลย นะครับ นั่นนะครับปากอ่าวแล้วครับอ่าวไทยแล้วครับ ทางด้านนั้น
มีทางขึ้นด้วยนะ
ใช่ ตอนนี้เหมือนมีคนตามรอยเรามา <laughs> ตามเรามาตลอด ฮัลโหลว่าไงครับ โอเคครับครับผมครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มีห้องเข้าอีกนะครับ โอ้โห ใช่ ใช่ตรงมืดๆเลยนะเนี่ย แต่พื้นเขียวๆใช่ครับผม เหมือนประวัติความเป็นมา
ไหนถ่ายรูปถ่ายรูปไหม
ใช่ ผมว่า
ห้องกินข้าวเหรอ
สูงสูง
ผมจับไว้เลย
มีรูปเก่าๆสวยๆหลายรูป เนี่ยโอ้โหเรือรบหลวงแม่กลองขณะกำลังต่อตัวเรือนะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเหรอ
อู่อุรางาเมืองโยโกสุกะ
หน้าก่อนไหม หน้าก่อนนะ
ประเทศญี่ปุ่น นะครับ โอ้โหอันนี้รัชกาลที่เก้าใช่ไหม รัชกาลที่แปดด้วยแหละ ใช่ครับ สวยๆเลยครับ ห้องนี้ ห้องเฉพาะเลยนะ ใช่ใช่ จริงๆมีด้านบนอีกนะ โอ้โห คิดว่าเวลาคงไม่พอแล้วนะครับ ใช่ ดูกันพอปากหอมคอ นะครับ <coughs> ใช่
ออกนิ้วด้วยนะ มองนู่นน่ะ มองกล้อง
เรือ ธงราชนาวีไทยเนี่ย ใช่ครับ อยู่ตรง อ่าวไทยพอดีเลยนะครับผมมองไปด้านนี้คืออ่าวไทยแหละ ใช่ครับ แล้วก็เรือครับกำลังออกมานะครับ วี ไอ เอ็ม ซี สวยครับสวย นี่ครับชาติเกียรติวินัยกล้าหาญ นะครับผม ใช่และทางด้านนี้ครับ จะมีคำว่าแม่กลองอยู่ นะ เวลาเวลามีน้อยครับขอไปคุณผู้ชมด้วย ดูคร่าวๆประมาณนี้ก็พอ นะครับ นี่นี่แหละสวย นะครับ โอเค นะ จริงๆด้านนั้นก็มี มันแบบเหมือนกับว่า อ่าหลุมหลบภัยหรืออะไรสักอย่างใช่ไหมครับ แบบที่ซ่อนแบบเอ่ออาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าอะไรอย่างงี้ด้วยเอาไว้หลบภัยด้วยอย่างเงี้ยนะ ใช่ครับด้านนั้นสวยครับสวย เป็นไปได้ต้องแวะมาให้ได้ครับที่นี่เลยครับป้อมพระจุล นะครับผม อำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการครับ โอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ